องทางซ้ายเพื่อใช้ทางลาดไปเขาใหญ่
สวัสดีครับคุณผู้ชม
แล้วใช้ช่องทางกลาง
วันนี้ชลหาธรรม Channel จะพาทุกท่านไปสถานที่พักผ่อนตากอากาศสถานที่แห่งหนึ่ง
ใช้ช่องทางกลางเพื่อเบี่ยงซ้าย
ชื่อว่า Le Monde Villa เขาใหญ่นะครับ
แล้วใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดเขาใหญ่
ซึ่งถ้าวิ่งตามถนนมิตรภาพไป จะเห็นทางแยกไป
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดเขาใหญ่
เขาใหญ่นี่แหละครับ เข้าไปจากตรงนี้ประมาณ สามสิบนาทีก็จะถึงที่พักแล้วนะครับ
อีกแปดร้อยเมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข สองศูนย์เก้า
Le Monde Villa เขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สองสี่สามทับสาม ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หรือโคราชของเรานี่เองอยู่ในบริเวณเขาใหญ่นะครับ เข้าไปห่างจากมิตรภาพประมาณ สามสิบ นาทีนี่นี่เข้าเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สงบเงียบนะครับ มีหมู่บ้านเป็นบ้านเดี่ยว ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านนะครับ ก็ ทั้งที่มีแขกมาพักหรือว่าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยก็มีนะครับ แต่ว่าเป็นสถานที่ที่สงบเงียบ ครับ นี่ครับเราได้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ ก็ ภายในบ้านก็จะมีที่จอดรถได้สองคันนะครับ แต่ในตอนนี้มีรถกอล์ฟจอดเพื่อให้บริการท่านที่มาพักที่จะขับรถไปซื้อกับข้าวอะไรต่างๆนี่นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะครับ เป็น สภาพหน้าบ้านก็จะนี่ครับ มีดอนต้นไม้ที่ เจ้าของบ้านเขาก็ปลูกไว้เพื่อ ให้ดูสดชื่นนะครับ ยามเช้ายามเย็นเดินดูต้นไม้ได้นะครับ ภายในบ้านก็แบ่งเป็นสองชั้นนะครับ ข้างบนมีจะสองห้องนอนห้อง ห้องนอนเล็กห้องหนึ่งห้องนอนนอนใหญ่ห้องหนึ่งนะครับ จะเป็นนอนมาเป็นกลุ่มเป็นเพื่อนเป็นฝูงก็สามารถข้างบนน่าจะได้ประมาณสัก ห้าถึงสิบคนนะครับ ด้านล่างก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับ มองเป็นด้านล่างก็จะเป็น ที่นั่งรับแขก แล้วก็ ครัวมีตู้เย็นมีทีวีพร้อมนะครับ นี่ครับ ด้านหลังนี่ครับก็จะเป็น ที่สงบเงียบ ที่ มองดูแล้วก็จะมีเสียงน้ำไหล แล้วก็มีต้นไม้ที่สวยงาม ยามเย็นนี่ก็เหมาะสำหรับที่จะ ทั้งเวลาเช้าและเย็นนั่งทานกาแฟหรือจะ ปิกนิกก็ได้ครับ นี่ครับมีลานหญ้าให้นะครับ มีต้นไม้ใหญ่ให้ มีชิงช้าให้นั่งใต้ต้นไม้เลยครับ ด้านหลังก็จะมีคลองแม่น้ำเป็นภายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้หน้า หนาวแล้วก็อาจจะน้ำลดนิดหนึ่งหน้าฝนอาจจะน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะมีเครื่องปั่นน้ำ เสียเสียงเครื่องปั่นน้ำก็เป็นเสียงน้ำธรรมชาตินะครับ นี่คือจะมีต้นไม้ใหญ่นะครับ ก็ให้ความร่มรื่นเย็นสบายตาครับ จะนั่งทานกาแฟหรือจะนั่งอ่านหนังสือ เล่นมือถือ ก็มีความสะดวกสบายเย็น เนี่ยครับ บรรยากาศเช้าๆถึงจะมีแดดแต่อากาศก็เย็นสบายครับ หรือจะเย็นก็จะมีการปิกนิกได้นะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีหมูกระทะหรือว่าจะเป็นปิกนิกในครอบครัวหรือกลุ่ม เพื่อนๆ สิบยี่สิบ คนได้ครับ เป็นสถานที่ที่รองรับได้ เพราะว่ามีโต๊ะมีอะไรเก้าอี้พร้อมนะครับ เช้าๆก็จะสามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้ครับ ยามว่างก็มีกิจกรรมขับรถกอล์ฟเที่ยวไปซื้อกับข้าวชมบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆได้ครับ
เฮ้ยเจ๊
นี่ครับสามารถขับรถกอล์ฟท่องเที่ยวชมหมู่บ้านใกล้ๆได้หรือไปซื้อกับข้าว อะไรตอนเย็นมีรถกอล์ฟให้สำหรับท่านที่มาพักนะครับ
ไปนวดเล่นข้าวกลับขับเข้ามา
นอกจากนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆก็ เดินทางไม่ไกลนะครับ นี่ครับประมาณสามสิบนาทีนะครับก็จะถึง สถานที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นสวน ภูเขาหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ก็ประมาณสิบนาทีก็ถึงนะครับ
นี่เรามาที่ไหน
นี่จะเป็น After You เขาใหญ่นะครับก็ไปได้นะครับไม่เกิน
เรามาที่ไหนเนี่ย
เขาใหญ่
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็ถึงครับ
มิดทาวอะไรมิด มิดไนท์
จากที่พัก ที่ Le Monde Villa Khaoyai นะครับ
พูดยาก
ครับขอเรียนเชิญนะครับท่านที่สนใจก็สามารถโทรตามเบอร์ที่ปรากฏได้เลยนะครับ